สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ อยากเล่น อยากเล่น มอง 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 วันนี้มาโรงเรียนอารมณ์ดีนะคะแม่แม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ FC บ้านพี่บัวนะคะ ที่ไปเยี่ยมพี่เลิศตอนเช้านะคะ น่า เมื่อวานที่ไม่ได้ไปกินงานวันเกิดพี่บัว พ่อตึง ไปตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าอยู่ที่โรงเรียน ส่วนแม่อั้นก็ไปช่วยงานบุญบวชนะคะ ไปงานบุญบวช เพิ่งกลับนะคะ แล้วตอนค่ำนี้ก็จะไปช่วยงานบุญอีกนะคะ บุญแจกข้าวบุญญาติทางพ่อเติ่งเสียนะคะ ไปงานศพอีกนะคะ วันนี้ตอนค่ำ เล่นแล้ว <laughs> ดู ดู เพิ่น เพิ่น เล่นโซ่อีกแล้ว ดากลายหมดเลย โชว์อีกแล้วนะคะ โชว์อีกแล้ว นอนอ้อนน้องดาวโชว์แล้วนะคะ นน เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านสักที โชว์แล้ว เอ้ย งัก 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 อับ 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 เออ โห ลุกปองงางลงเลย เอาแล้ว ดาวมองหน้าแล้ว พี่เลิศทำไมไปอยู่ตรงนู้นนานจังเลย เออ นอนแล้ว โอ้ หิวนอน พี่เลิศหิวนอน โอ้โห พี่เลิศหิวนอน พี่เลิศหิวนอน นอนอาซาแล้วนู่น โอ้โห เจ้าของมองแล้ว กกหลักผมได้เวลาผมจะมานอนแล้วพี่เลิศ ยังเมื่อไหร่จะกลับบ้าน พี่เลิศว่าขายหญ้ายังไม่เสร็จ ให้พี่เลิศขายหญ้าเสร็จก่อน เดี๋ยวพี่เลิศจะกลับหรอก เด้อ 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 เฮ้ย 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 คุณ เล่นแล้ว เล่นแล้ว แม่อั้นเดินมา ไม่ยอมเล่นจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ขาที่ห้าก็ออกด้วย กลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ ขาที่ห้าก็ออก ดู อึ๊บ อึ๊บ เอา ดูเขาทำ ดูเขาทำ ส่วนฝั่งนี้ ส่วนเจ้าได้เวลาอยากเล่นแล้วนุ่น เจ้าว่าเมื่อไหร่จะขายของเสร็จสักทีเนาะ จะได้ไปเล่นตรงที่พี่เลิศ หนูอยากเล่นตรงพี่เลิศ ช้างเยอะจังเลย เฮ้ย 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 พุ่น พุ่น พี่กับน้องเล่นดิน บัด เริ่มจะเสกทรายใส่แม่อีกแล้ว จันเจ้า จันเจ้า จันเจ้าเห็นเพื่อนเพื่อน เห็นพ่อพ่อ เห็นแม่แม่มาโรงเรียน เห็นพี่พี่มาโรงเรียน จันเจ้าดูอบอุ่นมากนะคะแม่แม่ ดาวก็ยืนจ้องมอง เมื่อไหร่พี่เลิศจะไปสักที หนูจะได้มาเล่นตรงนี้ ตรงพี่เลิศนี่ อากาศมันเย็น ได้เวลาหนูเล่น เล่นน้ำกับน้อง โชว์แล้ว โชว์แล้ว เดี๋ยวให้พี่เลิศโชว์ก่อน เลิศ เดี๋ยวพี่เลิศโชว์ก่อน เฮ้ย เฮ้ย พุ่น ดู ดู ดูเขาทำ อ่ะ ยกล้อ ยกล้อ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ดู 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 ดูเขานั่ง ดู ดู บิดแล้วบิดอีก เฮ้ย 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 อังยัก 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 โอ้โห จะได้กลับบ้านแล้ว ใกล้ขายหญ้าหมดแล้ว เลิศว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน ขายหญ้ายังไม่หมดเลย พุ่น พุ่น เฮ้ย เฮ้ย พุ่น พุ่น เจ้าก็อยากเล่นด้วย แล้วเจ้าอยากมาเล่นด้วย พี่ดาวก็อยากมาเล่นด้วย เห็นพี่เลิศนอนเล่น โอ้โห ดู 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 ให้กำลังใจพี่ พี่บอกว่า เดี๋ยว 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 พี่เล่นแป๊บนึง ดาว พี่เล่นแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว ขายหญ้ายังไม่หมด เงียบ เดี๋ยวให้พี่เลิศนอนก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ หลับตา หลับตา ลูกหลับตา นอนเหยียดขาคิงนิ่งเลย อยู่ที่บ้านเด็กๆ คุยกันอยู่ที่บ้าน หิวนอนมาไม่สนใจ นอนอย่างเดียวนะ พี่เลิศนอนอย่างเดียว ดูดูเขานอน ทำตามิบมิบมองน้องดาว การมองน้องดาวด้วย เออ เอา ให้พี่เล่นแป๊บนึง ให้พี่เล่นแป๊บนึง เดี๋ยวโซ่สั้นๆ ก็เล่นได้นะคะแม่ๆ ส่วนแม่แอนนาไม่รู้เป็นไร ยืนซึมทั้งวันเลยนะคะแม่ๆ ยืนหลับ เลิศครับ เลิศครับ นี่ เฮ้ย ดูงาน้อยๆ เฮ้ย เฮ้ย หุ่น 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 บึ้นอะ บึ้น ไม่สนใจใครแล้ว ผมเล่นอย่างเดียว ได้เวลาผมครับแม่ๆ เฮ้ย แงก แงก บริหารขานะคะ บริหารขา อะ แงก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ดูจันเจ้านะคะ แม่ๆ อยากมาเล่นกับพี่เลิศ ดูดู โอ้ หนูอยู่ตรงกลาง หนูมีความสุขมากเลยนะคะ จันเจ้าบอก หนูมีความสุขมาก มีพี่ๆ แม่ๆ ล้อมข้างล้อมแอวหมดเลย อยากเล่นกับพี่เลิศแล้วนู่น เคยเล่นกับพี่เลิศ เห็นพี่เลิศมา ส่วนน้องเหลา เห็นแม่อั้นกับพ่อเติงมากับพี่เลิศมาจะวิ่งมารับนะคะแม่ๆ ทุกครั้งที่เขาเห็น เอาแล้วหันไปหาทางแม่แอนนาแล้ว วันนี้ค่ำมากเลยวันนี้ ตาจำเรืองมองพี่เลิศเล่น อยากเล่นกับพี่เลิศแล้วนั่น ได้เวลาผมนะคะ ได้เวลาผมเล่น
เพราะว่าตะเวนค่ำลง
ฉันร้องเพลงวัฒนาต่อไปก็ได้รับเงินได้ แต่สมัยเป็นนักเรียนในที่จะตรวจบ้านนักเรียนมี 25 คนจะสอบ
เล่นโซ่ ดูดูดู จะแก้โซ่กลับบ้านแล้วนู่น นู่น เออ เล่นโซ่ เล่นโซ่ จะปลดโซ่ออกบ้านเองแล้วนู่น เห็น สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ